หนูรู้หรือเปล่า การที่หนูสั่งอาหารมาแล้วกินให้หมดเนี่ยไม่เหลือทิ้งอ่ะก็เท่ากับเราช่วยโลกลดคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยนะ
รู้สิเฮีย นี่หนูกด add ไลน์ลดเปลี่ยนโลก แล้วกดเข้าร่วมกิจกรรมกินอาหารให้หมดแล้วด้วย เราก็แค่ส่งรูปก่อนและหลังที่กินอาหารหมดลงไปครับ
เก่งมาก หนูยังกินไม่หมดเลยนี่ เดี๋ยวเฮียช่วยกินดีกว่า
เฮียอย่าแย่งหนูกิน อิ่มแล้วเฮีย อัพรูปลงกันไหม
เอาสิ เรียบร้อย แค่นี้เองนะครับผมก็ช่วยโลกลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้แล้วนะครับ แถมยังได้แต้มไว้แลกของรางวัลอีกนะทุกคน
ครับ แต่ว่านอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆให้ร่วมสนุกอีกเยอะเลยนะ กิจกรรมดีๆแบบนี้ร่วมได้ถึงแค่วันที่ 18 สิงหาคมเท่านั้นนะครับ แอดไลน์เลย
แล้วก็อย่าลืมนะครับผมเก็บสะสมแต้มลุ้นร่วมกิจกรรมกับซีนุนิวด้วยนะครับผมเจอกันวันที่ 2 สิงหาคมนะครับ มาร่วมลดเปลี่ยนโลกไปด้วยกันนะครับ